สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับรายการ Dubbing Class and Review นะครับวันนี้เราจะมาเล่นเกม Minecraft นะครับ ในฟาร์มผม แค่มาโชว์บ้านนะนี่สำหรับคนซาดิสนะแม่งก็ตรงนี้นะ ไม่ใช่ซาดิสหรอก แบบ ไงวะ ใครชอบขึ้นข้างบนแบบ หน้าตับเนี่ยก็ขึ้นได้นะ ผมสร้างมาโดยเฉพาะเลยไม่รู้ เรื่องคนเดียวนะ แค่ปล่อยด่าน กระจายครับ นี่ อุ๊ย เจ็บ กูทำอะไรวะเมื่อกี้อ๋อ ช่างมันนะ นี่ประตูนี่หน้าบ้านผมนะ เดี๋ยวจะให้ดูยันบ้านถึงหลังคาเลยนะ แค่มาโชว์บ้านนะวันนี้ ไม่ได้มาเล่นแบบยาวๆนะมาโชว์บ้านเฉยๆนี่บ้านผม เฮ้ยลอย นี่ อาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะไม่สวยเท่าไหร่ แต่ผมทำ ทั้งหมดเอ้ย ยังไงวะ ผมทำด้วยฝีมือทั้งหมดที่ผมมีเลยนี่หน้าบ้านผมดาบิน นี่ก็ welcome ยินดีต้อนรับ open แหลก open คือเปิด ที่คุณเห็นในไม่แหลกในวิดีโอก็เพราะว่า กล้องมันทำให้ไม่แหลกนะแต่จริงๆแล้วมันแหลกชิบหายนะ นี่ก็คือหลังคาผมปูเอาเองเลยเอ้ยขึ้นดิ เนี่ยผมปูเอาเองตอนคืนไอ้ ตรงเนี้ยครับ ไอ้ตรงหินพวกเนี้ย มันจะมีแสงนะครับ ผมบอกสำหรับคนไม่รู้นะผมแค่มา โชว์เฉยๆนะ ว่าผมสวยเอ้ยว่าผมสวยไหมนะครับ นี่ บ้านผมอยู่ใกล้ชาวบ้านนะ นี่มันสร้าง ผมสร้างเองหมดเลยนะยกเว้นพวก ไอ้พวกหญ้าอะไรพวกนี้นะผมช่วยมันสร้างนะครับ พวกหญ้าพวกนี้มันสร้างมาแต่ตรงเนี้ย ไอ้พวกหญ้าพวกเนี้ยมันมีบางส่วนที่ผมช่วยมันสร้างนะผมทำของมันพังนะผมก็เลยสร้างให้มัน นะครับนี่ สวยไหมครับ โอ้ย ผมลอยไปเลยนะ ลอยแฟต พื้นที่ตรงนี้ใช้ได้นะสวยมาก ผมชอบนะนี่บ้านผมอยู่ตรงกลางเลย นี่อยู่สองแถบนะตรงริมหญ้านะ นี่ด้วย นี่ก็คือพวกบ้านของพวกชาวบ้านมันนะ นี่ ลงกันผมจะพาไปดูในบ้านนะ นิดหน่อยบ้านผมไม่สวยเท่าไหร่หรอก แค่มาโชว์โอ้เจอเข้านะครับ ที่จริงผมเลี้ยงหมาไว้นะครับแต่ว่า อะไรวะ อยู่ดีๆผมออกเซิร์ฟปุ๊บมันไม่ save ให้ครับ save ให้แต่บ้านครับ แล้วก็ทีแรกผมก็เนี่ย ลบไอ้ตรงนี้ออกไปด้วยเอ๊ะลบไปเตียงหนึ่งนะแต่มันไม่ save ให้นะ เหนื่อยใจจุงเบย ผมก็ทำอะไรบางอย่างแป๊บนึงครับ นะเพิ่มความสวยนิดหน่อยนะ ชุบชุบ ผมจะเอาออกไปสักเตียงนึงนะ รูปภาพอยู่ไหนวะ ผมขอตกแต่งรูปภาพหน่อยนะ ตกแต่งรูปภาพก่อนนะ อุ้ยทำไมรูปภาพมันเหมือนกันโอ้โห ไม่สวยโอ้ย แม่งออกไปตั้งนั้นเลย อ๋อ มันขี้โกงอ่ะ เอ้ยไม่ใช่ดินี่นี่แหละ โอ้ยนี่เขียว ติดตั้งรูปภาพ อ๋อไม่เหมือนกันนะ เนี่ยพอใช้ได้ นี่นะครับนี่คือโครงสร้างของบ้านผม นี่คือโครงสร้าง นี่ก็ดึกแล้วนะโอ้โหเที่ยงคืน 4แล้ว เนี่ยนะครับแป๊บเดียวเดี๋ยวผม จบคลิปแล้วนะครับนอนแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงครับ นะครับเดี๋ยวเช้า ก็นะครับจบคลิปไปกันแค่นี้นะก็สวัสดีครับขอบคุณทุกคนที่มารับชมคลิปมากดไลค์นะครับกด Subscribe ขอบคุณมากครับ นะครับก็ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ